ครับช่วงนี้เหมือนได้ทำอะไรใหม่ๆค่อนข้างจะเยอะเนอะเพลงอะไรอย่างเงี้ยสไตล์เนี่ยมันถือว่าเข้าทางไหมครับ
ชอบครับ ชอบเพราะว่าแบงค์ชอบทำอะไรแบบ เราอยากหาอะไรใหม่ๆมาให้แฟนคลับได้ชมได้ติดตามกันอะไรเงี้ยเพราะว่าแบงค์รู้สึกว่าเราลิเกเราแสดงทุกคืนอยู่แล้วนะครับเป็นอะไรที่ทุกคนได้ชมแบบเป็นรูทีนอะ แต่ ก็เลยอยากมีเพลงอยากมีคอนเสิร์ตให้ทุกคนได้เหมือน ดูอะไรใหม่ๆครับและแบงค์เชื่อว่าคือแบงค์ชอบและก็เชื่อว่ายังไงแฟนคลับทุกคนก็ต้องชื่นชอบเหมือนกับเรา
อืมอย่างตอนนี้คือลิเกก็ใกล้จะเรียกว่า พักฤดูกาลแล้ว
ก็ใกล้จะได้หยุดไปเที่ยวครับ
อืม อ่า
นะครับถึงช่วงที่แบบทุกๆปีครับเป็นหยุดประจำปีเที่ยวต่างประเทศ
อ่า อืม ปีนี้ไปที่ไหนนะญี่ปุ่น
นาน
ก็จะได้ไปหรือเปล่า
<laughs>
ก็ลุ้นอยู่แผ่นดินไหว
วางไว้กี่วันแบงค์
เออ
รอบนี้เป็นมี2ทริปครับ
ค่ะ
ช่วง ต้นเดือนไปยุโรปครับอันนี้ก็ไปทำงานแล้วก็มีเที่ยวนิดหน่อยครับแล้วก็ช่วงปลายเดือนก็
อ่าฮะ
plan ไว้ว่าจะไปญี่ปุ่นแต่ก็ดูสถานการณ์อีกทีนึงครับไม่กล้าจองอะไร
เออ อัปเดตอยู่เรื่อยๆใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับ
อย่างเรารู้สึกยังไงบ้างที่แบบว่าได้พักสักทีหนึ่งทำงานหนักมาทั้งปีรู้สึกยังไงรู้สึกยังไง
หรืออยากทำงาน
ว้าย
แต่พักแค่คณะหรือเปล่าแต่เราไม่ได้พักใช่ไหม
จริงๆก็ มันก็เหมือน ช่วงทำงานคือแบงค์เป็นคนชอบทำงานอยู่แล้วครับเราก็ทำเพราะว่าเวลาทำงานอะไรเงี้ยครับเราก็ได้เก็บเงินอะไรเงี้ยไว้รอให้มันแบบสุกงอมเต็มที่ครับแล้วก็ไปเที่ยวแล้วก็ไปพักผ่อนให้เต็มที่เลยไปช้อปปิ้งไป
อ่า อืม
relax อะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็ดีใจแล้วครับที่ใกล้จะได้พัก
พี่แบงค์พี่ถามถึงทริปญี่ปุ่นหน่อยดิว่าหนูได้เช็คอะไรสภาพอากาศหรือสิ่งที่เขาแบบทำนายอะไรเงี้ยไว้ก่อนล่วงหน้าไหมหรือว่าซื้อไว้ก่อนนะตอนนั้นยังไม่รู้ว่ามันจะเกิด
แผ่นดินไหว
ยังเลยครับยังจริงๆแล้วยังไม่กล้าจองอะไรเลยเพราะว่าข่าวก็มีมาตั้งแต่แบบช่วงต้นปีแล้วอะไรเงี้ยครับมีแบบ
อืม
นั่นนี่ทำนายไว้แล้วก็ข่าวแผ่นดินไหว ที่มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยในไทยอะครับก็เลย
รอดูสถานการณ์
ใช่ครับเราอยากไปเป็นนักท่องเที่ยวไงไม่อยากไปเป็นผู้ประสบภัย
<laughs>
อย่างตอนนี้คิวงานยาวถึงปีไหนแล้วแม่
ตอนนี้คิวงานเหรอครับมีไปถึง มีจองนะครับจองล่วงหน้าไปถึงปี63แล้วครับที่แบบเป็นงานประจำปีอะครับ
73
73 73
อ๋อ 73
ปีนี้ปี 68
68 แล้วลูก
อ๋อใช่ใช่ใช่
โอ้5 ปีเลยเหรอ
ใช่ครับ
อ่
เอาจริงๆเราจะได้พักไหมเนี่ยเพราะล่าสุดเพิ่งไปมูมาไม่ใช่หรอ
ครับ
เอองานมันจะปังกว่าเดิมหรือเปล่า
ก็ไปขอเรื่องงานนี่แหละครับ
เออนี่ล่ะ
ขอเรื่องงานขอเรื่องเงินแล้วก็ขอให้มีคนรักแล้วก็ support พวกเราทีมงานศรรามน้ำเพชรไปนานๆใช่ยังอยากให้คนรักเรานานๆอย่าเพิ่งเบื่อกัน
อืมเป็นยังไงบ้าง บรรยากาศวันทำบุญวันนั้นเป็นยังไงบ้างเห็นแบบว่าหลายที่เลย
อิ่มอกอิ่มใจครับคือเรารู้เลยนะว่า feel ของการที่เราได้เป็นเจ้าภาพอะรู้สึกยังไงเรารู้สึกแบบอิ่มใจที่แบบเอ้ยเราได้ให้รางวัลแล้วก็จัดงานนู่นนั่นนี่ให้ชาว
อืม
พื้นที่อะไรเงี้ยครับ ชาวจังหวัดบึงกาฬได้มาชมกันแฟนคลับที่อยู่ทางภาคอีสานได้มาชมอะไรเงี้ยมัน
อืม อืม
อิ่มอกอิ่มใจครับ
อ๋อวันนั้นไม่ได้ไปแบบไม่ได้ไปตั้งใจแค่ทำบุญอย่างเดียวคือไปทำงานเลยด้วย
ครับแบงค์หางานเป็นงานแก้บนครับ
อ่า
เป็นงานแก้บนแสดงลิเกถวายองค์ปู่ดำแสนสิริจันทรา
อืม
ครับ ที่วัดป่ากินรีครับ
แล้วเห็นมีไปต่อที่ถ้ำ
ก็ถามว่าหมดแล้วไง
นาคาใช่ไหม
ใช่ครับพอเสร็จงานแล้วก็อีกวันหนึ่งก็ไปขึ้นถ้ำนาคา เป็นครั้งที่สอง
มันจะได้หยุดพักจริงไหมเนี่ย
ก็นั่นก็เรียกว่าพักผ่อนไหมครับไปขึ้นถ้ำ
เออเหมือนจะเหนื่อยกว่าเดิม
ก็ไปของานของเงินไง
แต่ ก็เป็นการนี่ครับพิสูจน์ตัวเองนะครับว่าเอ้ยเราศรัทธาอะไรเงี้ยเราก็ได้ไปไหว้ปู่ก็สบายใจครับให้ธรรมชาติฮีลใจเรา
อืม อ่ะขออนุญาตอัปเดตถึงพี่อรชร
ครับ
เป็นไง
ก็สำหรับพี่ชอนนะครับเหมือนอย่างล่าสุดเลยที่เหมือนเขา ทรุดอีกรอบหนึ่ง
อ่าฮะ
นะครับก็เหมือนแล้วก็ถอดใจแล้วว่าน่าจะทำงานกลางคืนไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยครับเหมือนช่วงนี้ก็คืออาจจะแบบ
พี่แบงค์มองกลางหน่อย
ยังไม่มี plan ยังไม่มี plan ที่จะกลับมาแสดงงานกลางคืนแต่ว่า
อืม
งานช่วงงานกลางวันอีเวนต์ของพี่อรชรนะครับก็ยังเห็นพี่เขาทำได้อยู่แต่เหมือนเกิดประมาณว่าอดนอนไม่ได้ พออดนอน
อ่า
มากๆเข้าหลายๆวันนะครับก็จะมีแบบมีอาการครับกับ เนื้องอก
อืม
แต่ก็เหมือนเขาอยากทำงานอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยแบบเพื่ออยากให้คนหลายๆคนมองว่าเขาเป็นแบบเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่แบงค์
ถูกต้อง เขาก็ คนทำงานมาตลอดทั้งชีวิตอะครับแล้ว เป็นพี่ชอนเขาเป็นคนที่เต็มที่กับการทำงานมากๆเรารู้ได้เลยว่าพอเราร่วมงานเนี่ยรู้เลยเขาเต็มที่มากๆในทุกๆครั้งแต่ด้วยสุขภาพปัญหาสุขภาพครับทุกคนไม่อยากให้เกิดแต่สุดท้ายแล้วทุกคนก็
อืม ครับ
ต้องสุขภาพก็สำคัญถ้าก็ต้องหยุดงานไว้ก่อนเพราะว่าด้วยตัวพี่ชอนเองก็ยังมีคุณแม่เนาะแล้วก็มีลูกหลานอีกมากมายเลยที่เขาจะต้องเลี้ยงดูครอบครัวเงี้ยครับ
อืม ข่าวพี่ชอนกระทบกับคณะลิเกเราไหมอะเรื่องคิวเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเออ
ของข่าว ขาดตัว
ขาดตัวพี่ชอนไปอะไรอย่างเงี้ย
ไม่กระทบครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ พี่ชอนก็ยังไม่ได้มาร่วมแสดงกับทีมศรรามน้ำเพชรนะครับแต่พอมีพี่ชอนเข้ามาเนี่ยก็เหมือนมาเติมเต็มเป็นสีสันมากขึ้นแต่ช่วงนี้ด้วยปัญหาสุขภาพครับหลายๆคนก็เข้าใจ นะครับและเข้าใจก็เลยให้พี่ชอนเนี่ยพักรักษาตัวให้หายดีก่อน
ครับ
เราก็ยังอยากให้แบบเขาอยู่กับพวกเราไปนานๆอะไรเงี้ยแล้วก็เชื่อว่าเขาจะต้องได้กลับมาสร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะให้กับแฟนๆหน้าเวทีได้อย่างแน่นอน
อย่างแบงค์ได้มีโอกาสได้พูดคุยหรือแบบอะไรบ้างไหมครับว่าให้กำลังใจอะไรเขาบ้าง
ก็ให้กำลังใจก็บอกหายไวๆเนี่ยไม่ต้องเครียดครับก็เดี๋ยวพอหายแล้วก็กลับมาแสดงเหมือนเดิมได้
ส่วนเรื่องค่ารักษานะครับของตัวพี่อรชรเองเขามีปัญหาอะไรไหมครับ
เรื่องค่ารักษาเรื่องนี้พี่ชอนยังไม่ได้มาคุยกับแบงค์เลยครับก็คิดว่าน่าจะอยู่ในเกณฑ์ที่พี่เขาแบบ
สามารถเอาอยู่
สามารถเอาอยู่อะไรเงี้ย
แสดงว่าเราก็ติดตาม
อย่างแบงค์
อัปเดตอาการตลอด
ใช่ ก็มีไถ่ถามเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็พี่ชอนเขาก็ คือเขาไม่ค่อยชอบบอกว่าเป็นอะไร
เออ
ครับด้วยความแบบขี้เกรงใจนะไม่เคยบอกใครเลยแบบอย่างเล่น
แสดงเขาไม่เคยมารบกวน
เล่นเล่นอยู่ ใช่ครับไม่เคยมารบกวนแบบหยิบยืมหรือขอความช่วยเหลืออะไรเลย
แสดงว่าถ้าแบบเขาเอ่ยปากเองอะไรเงี้ยเขาพร้อมจะ support ช่วยเหลืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
แน่นอนครับแน่นอนเพราะว่าพี่ชอนกับคุณแม่ดวงแก้วเนี่ยก็รู้จักกันมานานมากตั้งแต่แบงค์ยังแบบเป็นเด็กอยู่เลยครับก็ไม่ทิ้งกันอยู่แล้ว
ครับ
แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีอาการอะไรที่มันดูทรุดลงหรือหนักไปกว่าเดิมใช่ไหมครับ
ครับใช่เพราะมันสาเหตุหลักเลยเนี่ยก็น่าจะมาจากอดนอนเนี่ยแหละครับนอนน้อยแล้วบางทีเราชอบแบบขับรถเอง มีคนขับมาให้บ้างขับรถเองบ้างขับนานๆอะไรเงี้ยมันก็มีอาการ
ทำให้เกิดหลายๆใช่ไหมครับ
ทำให้แบบ
พี่แบงค์ครับขออีกหนึ่งเรื่องครับหลายๆคนก็ยังแซวอยู่เลยว่าหล่อขึ้นจมูกพาปังทำให้มีงานแน่น
ครับ
เรา
กว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย
หลอกขึ้นจริง
รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกไม่ผิดหวังครับ
ไม่ผิดหวังที่ไปทำมาใช่ไหม
รู้สึก ใช่ครับก็ตัดสินใจถูกครับตัดสินใจถูกกับ ล่าสุดนะครับที่ไปทำมาอะไรเงี้ย ก็ดีครับถ้าทำมาแล้วแบบงานเยอะแล้วก็มีคนมาชื่นชอบเนี่ยก็ถือว่าเรามาถูกทางแล้ว
ตอนนี้ถือว่าเข้าที่หรือยังครับเพราะก่อนหน้านี้ที่เราอัปเดตกันมาเหมือนเพิ่งไปทำมาแค่แบบประมาณแค่2 อาทิตย์เองอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้เราคิดว่าเข้าที่แล้วนะเพราะว่าก็ผ่านมานานมากแล้ว น่าจะแบบ เกือบปีแล้วครับ
ถือว่าบินไปเกาหลีคุ้มเลยใช่ไหมแบงค์
ใช่คุ้มเลยครับ
รู้งี้ทำนานแล้วเนาะ
ใช่ <laughs> แล้วคิดว่าคุณหมอน่าจะ ไม่ได้กินตังค์ศรรามอีกหลายปี
แสดงว่าไม่มีแผนที่อยากจะทำอะไรเพิ่มใช่ไหมครับเกี่ยวกับใบหน้า
อาจจะเป็น ดูเรื่องอื่นครับเรื่องสุขภาพใช่ครับเรื่องผิวเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าทุกวันนี้มันไม่ค่อยได้ดูแลผิวหน้าสักเท่าไหร่ครับแต่งหน้าทุกวันก็คือส่วนมากก็จะนอนครับ
เออ
เพราะว่า
แต่ความรู้สึกเราก็คิดว่าจมูกมันพาปังไหมครับเพราะว่า ความที่แบงค์มีงานอยู่แล้วแต่ว่ามีงานไปถึง5 ปีเลยอะไรอย่างเงี้ยที่ติดต่อ
เชื่อครับเราเชื่อเราเชื่ออยู่แล้วว่า จริงๆก็ไม่ได้ดูโหงวเฮ้งอะไรมากมายนะครับแต่ดูแค่ว่าถ้ามันพอดีและมันเหมาะกับใบหน้าเราอะครับมันก็พาให้หน้าเราดูดีขึ้น
ครับ
แล้วเราก็มั่นใจด้วยครับมันเกิดจากความมั่นใจมากกว่า
คนชมเยอะไหมครับ
<chuckles>
เยอะอยู่แล้ว
ก็แฟนคลับก็ต้องชมอยู่แล้วครับ <chuckles>
เออ ถือว่าหน้าเด็กลงเยอะเลยเหมือนกันเลย
ขอบคุณครับ
<laughs> มีอะไรเพิ่มเติมไหมโอเคครับขอบคุณแบงค์ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก่อน